พระคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มอสค่ะพี่อ้อมค่ะ
เบนซ์จัดการหน่อยสิ เด็กอายุ 25
ไม่ใช่เด็กอายุ 25 นี่เขาจะออกเทปมา 25 ปีแล้วพี่ยุทธ พี่ยุทธไม่ทันรุ่นนั้นใช่ไหมนี่หนูรุ่นเดียวกันกับพี่ๆเขานะเนี่ย โตมาด้วยกันนะแก๊งนี้อ่ะ
ตอนนั้นพี่ยังเด็กอยู่
โอ้ยกล้าพูดเหรอ
โอ้โห
มอสปฏิภาณอภิตา Tata Young และอ้อมสุนิสาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมฮะชายคนนี้ซึ่งเป็นบุคคลที่โชคดีมากไม่รู้ทำบุญด้วยอะไร
ยังไงคะ
คือยังเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ
จริง
เป๊ะ เป๊ะบอกเลย
เป๊ะบ้านโป่งลาดลี
ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลยนี่
พี่ไม่อยากจะบอกว่า
ดูในทีวีกับตอนนี้เหมือนกันเลย
พี่ไม่อยากจะบอกว่าสองสาวเราเปลี่ยนไปพอสมควร
เอา
นี่พี่ชมหรือพี่ด่า
ชม
ทาทาเคลียร์ยุทธเคลียร์ยุทธ
เปลี่ยนไปในทางที่ดีไงเขาโตขึ้นแต่ว่ามอสเหมือนอายุคุณหยุดอยู่กับที่
เปลี่ยนไปในทางที่ดี จริง
ท่านผู้ชมกรุณานึกภาพมอสกับอ้อมเมื่อก่อนดูภาพ
อะไร ดูภาพอะไร
เมื่อก่อนที่เป็นคู่จิ้นถ้ายุคนี้มีณเดชน์ยาย่ายุคนั้นก็มีอ้อมกับ
เขามี คู่จิ้นกัน
เนี่ย
มอส
มอส
นี่
เออ
นี่
ฉันร้องอันนี้เหรอ
ใช่
ฉันร้องอันนี้เหรอ
ฉันเคยร้องเมื่อไหร่อ่ะ
จำไม่ได้
ฉันร้องเมื่อไหร่ ครั้งที่แล้วฉันร้องเมื่อไหร่
งานเอ็กแซก
โยกเอาผ้าอะไรไปห่มตัวเองอะน่ะ
นี่ไง นี่ไง
อะไร
อ๋อเหรอ เพลงอะไรจำไม่ได้
นั่นแต่ความจริงอ้อมก็ไม่ค่อยเปลี่ยน
ไม่ค่อยเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนทรงผมอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ดู
ช่วงนี้ให้ไว้ผมนะเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นคอนเสิร์ตเดี๋ยวงงว่าใครผู้ชายผู้หญิง
ว้าย
นี่ไงเขาสนิทกันอย่างนี้ และอีกคู่นึงท่านผู้ชมกรุณานึกภาพเมื่อก่อนนะฮะเป็นชุดนักเรียนน่ารักเลยเมื่อก่อนจักรยานสีแดง
ใช
โอ้ยต้องมาทาทา
โอ้โหคู่นี้
่อ๋อทาทาดูนี่ดูนี่ มันใช่มันใช่
เขาบอกว่าเวลาเขาดูตัวเองแล้วเขาตอนย้อนยุคเขาเขิน
เขินอะไรล่ะนั่นน่ะดูสิเนี่ย
เขินทำไม เธอสุดๆแล้วนะเธอเนี่ยที่หนึ่งแล้วนะจริง
ท่าอะไรของมันวะ
เมื่อก่อนนี่เป็นท่าที่ไปไหนมาไหนใครทำท่านี้หมด
พอ หยุด ไหนพี่ลอง
มันจะต้องโยกนิดนึง
แล้วดูมอส
นี่
พี่มอสเหมือนเดิมสุดๆอ่ะ
อีปอยนี่ปอยอะไรเนี่ย
ช่างผมทำเข้าห้องน้ำพอดี
นี่ไงเบน
ดูดิเขาเหมือนเดิมอ่ะ
จริง
คอนเสิร์ตซึ่งจะเป็น 25 ปีมิสเตอร์มอสปฏิภาณใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
จะมีแขกรับเชิญซึ่งร่วมยุคร่วมสมัยในตอนนั้นมาร่วมเป็นเกียรติกับมอส
ใช่
ผู้ซึ่งหยุดอายุเอาไว้อยู่เมื่อก่อนเลย
ใช่ครับ คอนเสิร์ตเราเป็นเชิงอนุรักษ์ครับพี่ แต่ว่า
นี่ไง
แฝงด้วยความสนุกครับ เพราะว่าเหล่าศิลปินที่ร่วมรับเชิญ
นี่ มันยังไม่ถึงนะมัน 29 30 พฤศจิกาเดี๋ยวแขกต่างๆเขาไม่มาไง
มาสิมา
เชิงอนุรักษ์
มีพี่มอสพี่อ้อมแน่นอนมีทาทาแน่นอนและมี
สามหนุ่มสามมุม
สามหนุ่มสามมน
พี่กบพี่แท่ง
อ๋อ
และเต๋าสมชายเข็มกัด
โอ้โห
อ๋อนี่ยุคนั้นทั้งนั้น
ใช่
ครับผม
น่ะนึกภาพดูว่าจะเกิดอะไร
ใช่เลย
พบญาติ
ขึ้น
มันมากอะบอกเลย ต้องไปนะ
งานเหมือนงานบวชอ่ะ
ยุค 90
แต่ต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยฟังเพลงร้องได้ทุกเพลงนะคะ ฟังได้ทุกเพลงแล้วพี่มอสไม่น่าเชื่อนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้นำแฟชั่นนะคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่าต้องท่าเต้นหรือว่าเสื้อผงเสื้อผ้านี่เขาเป็นผู้นำนะ
ใช่ แล้วยังไง
ฮิตมากจะบอกว่าตอนนี้ก็ยังเต้นท่านั้นได้อยู่
ฮะ
เขายังเต้นอยู่
แต่ว่าจะต้องมีออกซิเจนอยู่ด้านข้าง
เนี่ย
เพราะว่า
เลิกพูดประโยคนี้
นี่ไง
ฮะ
เขายัง
นี่ไงเบนซ์นะโห
หนูอยากเอางี้ไหวไหมดีกว่า
พอบอกเชิงอนุรักษ์ปุ๊บนี่ สบประมาทเลย
จะประมาทแล้วมั้ง
ไหวไหมดีกว่าไหวไหมดีกว่า
โห
ไหวโหเราเตรียมตัวมา
ขอดูสักสองสามเพลงได้ไหมล่ะ
วันก่อนพาลูกมานี่ลูกอึ้ง
เอาลูกอึ้ง
พ่อเหรอ
ตกใจตกใจ
เขาเรียกพี่มอสในทีวีเขาเรียกพี่มอสแต่ตัวจริงเรียกคุณพ่อ
เอาเรียกพี่ ค่ะ เรียกพ่อ
ครับ
แข็งแรง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ฟินแน่ๆ
ไม่พี่ยุทธอย่าไปพูดเยอะพี่ เดี๋ยวออกมายุ่ง
นี่ไง
แข็งแรงมาก
โชว์ซะหน่อยสิโชว์ซะหน่อยอยากดู
นะฮะ ส่วนอ้อมเมื่อก่อนนี่โอ้โหเท่มาก
ตอนนี้ก็เท่อยู่ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
ใช่ไหม ความทรงจำสมัยก่อนเป็นยังไง
ฮะพี่พูดเหมือนน้องเป็นอัลไซเมอร์เลย
สมัยก่อน
ยังไงนะ
ความทรงจำสมัยที่เราเป็นแรงบันดาลใจไอดอล
ควรจิน
เด็กๆบางทีเดินในโรงเรียนเดินท่าอ้อมกันไปแถว เดินแบบ
นะคะ
มีปัญหา
ยังไงอ้อม
ซาซา
เรื่องขาโก่งอะค่ะ
เมื่อก่อนอ้อมเดินไงอ้อมเดินไง
อ้อมก็เดินอย่างนี้อะพี่
หลังค่อมๆหน่อย
ไม่ใช่เมื่อก่อนไม่ใช่คล่อม
แทบเดินอย่างเงี้ย
นี่ไง
เฮ้ยนี่มันลิงแล้วทีนี้เรียกกอริลลาแล้ว
ถ้าไม่เดินเดี๋ยวจะเอาภาพเก่ามาท่าเดิน
ไม่ต้องแล้วค่ะพอเถอะ พอเถอะ
ส่วน Tata Young เมื่อก่อนแหมเป็นไงเบส
เขานี่ก็เหมือนกันเบนก็ใส่กางเกงเขานะกางเกงทรงตรงๆเสื้อสั้นๆ
ตรงใหญ่ๆ
มันใช่เลยเห็นไหมล่ะ มองหน้าเหรอ
ไม่กล้าพูดต่อ
ใส่ตอนนี้นะใส่ตอนนี้
มองหน้าไหม มองหน้าเพื่อนเลย
เพื่อฟื้นความทรงจำกันสักเล็กน้อยดูเหมือนมันนานมากเลยนะไม่ถึง
ครับ
ไม่นานไม่นาน
ขนาดนั้น อ่ะสองสาวขยับมาก่อน
ครับเดี๋ยวผมโชว์ก่อน
ทดสอบดูก่อนนะฮะออกซิเจนพร้อม
ไปแม่ง
ไปทางนี้นะ
เดี๋ยวขอแมงทับก่อน
ยาหอมพร้อม โชว์ซะก่อนไหม
ขอแบงค์
โชว์ก่อนดีกว่าครับ
ก่อนเลย
ถ้าพร้อมเชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับผม เชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับผมไม่เคยอำใครปากที่พูดออกไปที่ใจก็เป็นอย่างนั้นเชื่อเถอะครับเชื่อเถอะครับผมแน่นอนยืนยันใจมีเธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งอย่าลงไปเชื่อใครใคร ก็ไม่ต้องไปหงุดหงิด อย่าเข้าใจผมผิด ที่เธอได้ยินไม่จริงนะไม่จริง รักไม่มีหยุดรักนี้ไม่มีวันหมด รักไม่คิดกบฏจะไม่มีวันไหนสะดุดรักที่ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดกับเธอน่ารักที่สุดและไม่มีวันลดระดับ รักไม่มีหยุดรักไม่มีวันหมดรักไม่คิดกบฏจะไม่มีวันไหนสะดุดรักได้ตลอดอย่างน้อยก็ดิ้นไม่หลุดกับเธอน่ารักที่สุดและไม่มีวันลดระดับ อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยนำตัวน่ารักให้เธอดู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวกับมานะ เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหมล่ะ รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมารอเมียวกันทุกวันรักฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะเธอ ปามปามปาดีดาดีตามปามปาม รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงากับแปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู